สวัสดีค่ะมาค่ะ กินกาแฟ แต่เราต้องใส่นะคะผงมะพร้าวเข้าไปด้วยนะคะ แอล ดี Coco เพื่อนะคะช่วยเร่งการเผาผลาญเพราะฉะนั้นจะลดน้ำหนักเร็วขึ้น แล้วก็ข้อดีของผงมะพร้าวนะคะ ช่วยให้เราผิวสวย ช่วยให้เราระบบขับถ่ายดีขึ้น ช่วยละลายไขมันส่วนเกินที่สะสมมาเป็นแรมปีแรมเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มองหาว่าฉันจะลดน้ำหนักอย่างไรดี ลองเอาผงมะพร้าว แอล ดี Coco ไปผสมกาแฟหรือโกโก้ของคุณนะคะ แล้วคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันเร่งการเผาผลาญจริงๆนะคะ แล้วช่วยนะคะสมองให้ทำงานดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ดึงไขมันเก่าออกมาใช้นะคะ และก็อิ่มท้องนานนะคะ ใส่เยอะๆได้เลย ยิ่งใส่เยอะ <laughs> ยิ่งเผาผลาญดีนะคะ เออ เอาสิ นี่นะคะ หน้าตาของมันก็จะเป็นมันๆแบบนี้ น่ากินมากนะคะ ไม่รู้จะบอกยังไง ไม่รู้จะบอกยังไง ต้องลองกินเอง อืม อร่อยมากนะคะ คือความมันมันเข้มข้นมากๆ ฝากไว้ด้วยค่ะ กับ แอล ดี Coco หอมมากเลยอ่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ